สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหวินมังกรนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงต้องมารีวิวแทน เพราะเสี่ยก็ไม่เข้า เซลเจ๋งก็ไม่มา เซลท็อปก็ไม่มาอ๋อเดี๋ยวรีวิวให้สั้นๆแล้วกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยให้เขามารีวิวต่อ Toyota Hilux Revo Prerunner นะครับผมตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูนะครับผมเครื่อง สองจุดสี่ นะครับอ่ะดูเครื่องก่อนเลย เครื่องใหม่ๆครับผมแผ่นเพจเดิมไม่มีเคยมีชนนะครับผม แถมดาวน์แค่ เจ็ด บาทนะครับ ดูภายในครับนี่ครับภายในมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ สวยไหมครับอ่ะมาดูเบาะหลังหน่อยพี่ดูเบาะหลังหน่อยนี่ครับผมเบาะหลังครับหุ้มหนังมาให้นะครับ สวยๆเลย สำหรับราคาเงินสดคันนี้นะครับ ราคาเงินสดคันนี้ถูก สำหรับตัว สี่ ประตู Prerunner ตัวสูงอย่างนี้ ปี หกสี่ เลยนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แค่นั้นเอง แล้วดาวน์แค่ เจ็ด บาท ถ้าใครอยากผ่อนนะขอดูแป๊บนึง หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อย บาท ผ่อนแค่นั้นเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ได้เครื่องใหม่ๆอย่างเงี้ย และแถมมีโปรโมชั่นด้วยนะนำปลาหมอคางดำมา หนึ่งกิโลนะครับผมรับส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท แค่นั้นเอง ปลาหมอคางดำกิโล ยี่สิบ บาทซื้อมาเลย นี่ครับ แค่นี้แหละพี่ ครับ